ค่ายมวยกรวยในบึงยิมของเสี่ยวุฒิเมืองเลยครับย้ายเข้ากลุ่มพลังใหม่แล้วนะครับหลังจากที่มีปัญหานะครับจริงๆมวยมันก็พลิกแพ้ชนะกันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าด้วยผลการตัดสินที่ออกมาเขามองว่าไม่โอเคนะครับแล้วก็ราคาตัวเงินหน้าเสือต่างๆนานาทำให้รู้สึกน้อยใจนะครับ แล้วก็พูดไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วบอกว่า ไฟนี้คงเป็นไฟสุดท้ายแล้วแหละที่จะได้แยกย้ายกัน เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็สีหน้าค่าตาออกชัดเจนครับว่าแบบโอ้ไม่พอใจแล้วก็จะบอกว่าออกในทางเกรี้ยวกราดก็ไม่ใช่ครับออกในทางเศร้าแล้วก็เสียใจเสียมากกว่าครับ ล่าสุดครับเสี่ยวุฒิก็บอกว่าขอนำเด็กที่อยู่ในค่ายเข้าต่อยมวยในกลุ่มพลังใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรายการแรกวันที่ 21 ตามตารางครับขอขอบพระคุณเสี่ยสมหมายและทีมงานกลุ่มพลังใหม่ที่เปิดโอกาสให้ค่ายมวยเล็กๆได้สานฝันต่อไปฝากติดตามค่ายมวยเล็กๆค่ายมวยกรวยในเมืองยิมด้วยนะครับเสี่ยณวุฒิเมืองเลยครับหัวหน้าคณะกรวยในเมืองยิมก็จะชกวันพุธที่ 21 สิงหาคมครับโอ้โหเริ่มใหม่เลยนะสำหรับค่ายมวยกรวยในเมืองยิมครับก็ถือว่าเป็นข่าวอัปเดตนะครับที่นำมาฝากกันครับไม่รู้ว่าแก้ไขถูกทางถูกที่หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าจะดีขึ้นหรือไม่ครับ
เสืองี้ผมไม่ทำมวยมาดีกว่าผมทำมวยมาเล่น ผมพูดตรงๆรักผมไม่เคยเยื้องเรื่องค่าตัวมาตัวเดียว12,000ผมยังมาให้ ทุกสิ่งทุกอย่างผมมาให้ทุกอย่าง
ครับ
ถ้ามันจะจบก็จบแบบนี้ก็ได้
หมายถึงว่าต่อไป ก็คือ
ไม่รู้ผมไม่รู้อนาคต ผมจะย้ายไม่ย้ายผมไปอยู่ไหนผมไม่รู้
แต่ฝั่งได้ถึงกรรมการไม่เอาถ้
หนูดูราคาทุกยกค่ะ
เกินไปถ้าผมจะทำมาทำไมเกิดรอบ
ามองอย่างนี้
ใช่
หน้าผมเอามาต่อยกับหน้าเสืออย่างนี้ผมจะมาต่อยแม่งทำไมอ่ะจะมาต่อยทำไม
ต่อยได้แต่ราคาหาเขา ไม่เชื่อก็ดูสิคะ1 ถึง 5ราคาไปหาเขาหมด
อืม
ขนาดโล่ทองยังได้
ครับ
ใช่ราคาไม่มาหาโล่ทองเลย ราคาขึ้นอยู่
มวยเราไม่ได้เสียเปรียบเขาเป็นตัวหนีก่อเชือกตี
ใช่
มองว่าครับ
ทีเดียวแม่งราคาไหล มันก็ไปกันไม่ได้
พี่วุฒิมองว่าไฟนี้มองหมดยกห้าไม่แพ้
ไม่แพ้ผม มองมวยผมไม่แพ้ ผมมีสิทธิ์ย้ายศึกต่างหากผมบอกนะผมพูดตรงๆ
อ๋อ